สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่จื่อชัยภูมินะฮะ วัด ตาเงาะอุดมพรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือวันที่ปลายปลายปีเนี่ยผมตื่นขึ้นมาแล้วก็ ไปสะดุดกับคลิปหนึ่งนะน่าสนใจมากๆเลยผมก็เลยแบบ โอ้เป็นหลวงพ่อที่น่าศึกษาค้นหาประวัติเพิ่มนะฮะวันนั้นผมก็เลยลองดูว่าเอ๊ะมีวัตถุมงคลอะไรของท่านบ้างนะที่แบบพอจะเช่ามาเป็นเบื้องต้นได้ก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไปเจออันเนี้ยนะครับที่ดีไซน์ออกมาเป็นแบบเตารีดนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญนะแต่อันเนี้ยเป็นเตารีดซึ่งหาค่อนข้างยากนะเท่าที่ผมไล่ไล่ดูนะครับอันนี้จะแปลกกว่าเขาเพื่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็คือกล่องของเขานะครับ เนี่ยนะกล่องก็จะเขียนว่าเนี่ยนะเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ คือพระที่เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยผมว่าก็เป็น อะไรที่น่าเก็บอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะมีเขียนคำว่าเจ้าคุณจือนะเนี่ยนะฮะแล้วก็มีชื่อหลวงพ่ออยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะแล้วก็วัดเขาตาเงาะอุดมพรชัยภูมินะสร้างเมื่อปีหกห้านะครับ อ่าก็ปีกว่าๆแล้วเนาะอ่าเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกล่อง เอ็น พี ดี พลาสติกเนี่ยนะฮะ ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับก็เพิ่งมาถึงต้นปีพอดีนะฮะก็ถือว่าเป็นมงคลเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อันนี้ก็จะหมายเลขสองหกห้านะครับผมเพิ่งตัดซิลไปเมื่อกี้เองนะเนี่ยตรงจะเขียนว่าเจ้าคุณจือจือนะครับหลวงปู่จือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ ค่อนข้างจะดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับเป็นหน้ากากอยู่บนแบบอ่า เนี่ยนะครับ อาจจะจับลำบากนิดนึงครับวันนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์วัตถุมงคลกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นหน้ากาก สาม เค นะครับเงินทองนาคนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลงยาสีแดงนะครับเขียนว่าเจ้าคุณจือนะครับเนี่ยนะฮะ อยู่บนตัว ที่เป็นเตารีดนะครับพิเศษตรงนี้ก็คือที่ที่ซองนะครับเนี่ยนะที่เขาเขียนว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะ เนื้อชนวนนะครับพิมพ์เตารีดต่อเก้ารอบนะครับหน้ากาก สาม เค ลงยาป้ายแดงนะครับเนี่ยก็ตรงหมดเลยนะฮะลงยาป้ายแดงนะหน้ากาก สาม เค อยู่บนเนื้อชนวนนะครับเนี่ยนะเป็นเนื้อชนวนนะครับ ขอบตัดก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆด้านหลังก็จะตอกโค้ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อนก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะ ด้านหลังก็ นี่นะครับ เขียนชื่อวัดนะครับ เนี่ยนะครับวัด เขาตาเงาะนะอุดมพรนะ เนี่ยนะครับชัยภูมินะ เนี่ยนะครับคือเลขที่ตอกนะครับสองหกห้านะ เนี่ยนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลข สองหกห้า ก็ล้อกับพศดีนะครับ ผมก็เลยเออองค์นี้ เลขสวยดีอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยเช่ามานะครับ ด้านหลังก็เป็นเหมือนเครื่องอัฐบริขารของพระธุดงค์นะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็มีโค้ดหลายโค้ดเลยนะครับอ่าตรงนี้มีคำว่าเนี่ยนะพิเศษนะครับเห็นไหมครับเมื่อ เนี่ยนะครับก็เป็นพิเศษเลยนะ เพราะผมมองดูไม่เห็นเลยนะฮะนอกจาก องค์ที่เป็นอันเนี้ยเนี่ยนะมีโค้ดเหมือนกับเป็น ตลปัตรที่เป็นพัดยศนะครับเนี่ยนะฮะก็เป็นพระชลาดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะเป็นท่านเจ้าคุณนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวกลับมาดูด้านหน้าสักนิดนะครับ เนี่ยนะฮะเหมือนที่กระดาษเขียนบอกไว้ที่ใบฝอยเนี่ยนะครับรายการที่ยี่สิบหก เนื้อชนวนพิมพ์เตารีดต่อเก้ารอบนะฮะ ก็คงจะเป็นเลขพวกนี้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะฮะเลขเก้าเยอะเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยนะ นี่หน้าหลวงพ่อนะครับ ดีไซน์สวยมากๆนะครับงานเนียบนะฮะ เก็บรายละเอียดเส้นสายต่างๆเห็นไหมดีงามเลยนะเนี่ยนะครับ มีเลขเก้าอยู่รอบเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะเนี่ยนะครับเลขเก้าทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ยนะฮะ ก็ถึงว่างานดีนะเดี๋ยวเราลงกล้องดูสักนิดนะครับ ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะผมอาจจะเบื้องต้นก่อนนะเพราะผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะนะครับเพื่อนพอดีมาถึงวันปีใหม่พอดีผมก็รู้สึกว่าเออเป็นมงคลชีวิตดีนะครับที่ได้วัตถุมงคลของท่านมานะเนี่ยนะเขียนว่าเจ้าคุณนะครับ เนี่ยนะจื่อนะครับ นะฮะนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธินะ เป็นสี สาม เค นะ สาม เค ก้อนเนี่ยนะเงินทองหน้าก็เอาโหมดนะนี่นะครับ นี่นะครับเห็นเลขเก้าไหม ลองนับดูเนาะว่ามีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตรงนี้อีกนะน่าจะเก้านะครับ ผมก็ยังไม่ได้ส่องนะอันเนี้ยเก้าก็เป็นเลขเก้าเก้าตัวนะครับอันนี้เขียนบอกไว้ว่า ตอกเก้ารอบอ่าก็คือเอาเก้ามาตอกรอบเลยนะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆรอยตัดด้านข้างนะก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะก็ตัดหักฉีกนะ ด้านในเป็นสีเหลืองนะครับก็เป็นเนื้อชนวนนะแต่ว่าอาจจะ เนี่ยนะฮะ ทำเป็นสีดำด้านนอกนะฮะก็คือเหมือนทอง อารมณ์เหมือนทองเหลืองอะแล้วก็มีดำนะฮะ เป็นเนี่ยนะแล้วก็ตรงปลายฐานนะครับก็มีรอยตัดฉีกๆแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองสะสมไปเรื่อยๆนะครับแต่องค์นี้ก็คือพิเศษดีนะ ได้มาแล้วก็แบบมาตรงกับปีใหม่พอดีนะครับ รู้สึกโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวว่าจะลองหาอ่านประวัติของหลวงพ่อไปสักพักแต่รู้สึกว่าท่านจะเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านอยู่มากมายแล้วนะเพียงแต่ผมอยู่ทางใต้ก็เลยยังไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะครับ แต่ชัยภูมิเนี่ยคือผมเคยไปนอนอยู่บนเขาที่ตาดโตนเนี่ยเป็นเดือนๆนะฮะ เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งเลยนะมีทั้งน้ำตก มอหินขาวอะไรเยอะแยะนะธรรมชาติดีเลยนะฮะที่ชัยภูมิเนี่ย น่าสนใจมากๆนะครับพอดีเจอวัตถุมงคลชิ้นนี้ก็เลยแบบ เหมือนถูกชะตานะครับ ก็เลยเช่ามาเลยแล้วก็กะว่าเออจะมาพกติดกับตัวไว้ด้วยนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมมีทั้งโค้ดมีทั้ง อะไรเยอะเลยเลขโค้ดคำว่าพิเศษมีทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนเห็นไหม เนี่ยนะเห็นไหม ผมเอียงแล้วก็ส่องให้เพื่อนดูสักนิดนะครับ เนี่ยนะฮะนี่หนึ่งโค้ดเป็นรูปตาลปัตรนะนี่คำว่าพิเศษนะ แล้วตัวนี้เป็นเลขสองหกห้าแล้วก็ตัวนี้เป็นโค้ดเนี่ยอีกนะครับ โค้ดเยอะมากนะอ่า แล้วก็ยังมีเลขเก้าอีกนะเนี่ยนะฮะ เห็นไหมรอบเลยแล้วก็เป็นหน้ากาก สาม เค อีกโอ้โหผมว่าเป็นการทำงานที่สวยเลยนะครับโอเคนะเพื่อนนะประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะไงถ้าเกิดผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวผมค่อยเอามาคุยกับเพื่อนอีกสักทีนะครับ วันนี้ขอโอกาสไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสวัสดีครับ